วิธีหาโพสต์ฉบับร่างใน Facebook ให้เพื่อนๆนะครับลองใช้วิธีนี้เลย ก็ขั้นแรกนะครับให้เข้าไปที่แอป Facebook และตรงที่เขียนว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะครับให้กดเข้าไป จากนั้นให้พิมพ์นะครับพิมพ์อะไรก็ได้อาจจะตัวอย่างเป็นพิมพ์จุดแล้วกันเนาะเสร็จแล้วนะครับให้กดย้อนกลับหนึ่งที่ เมื่อกดย้อนกลับนะครับมันจะมีเมนูขึ้นในลักษณะนี้ให้เพื่อนๆนะครับกดไปที่บันทึกเป็นฉบับร่างตรงนี้เลย เสร็จแล้วเนี่ยตรงข้างบนนะครับมันก็จะมีการแจ้งเตือนในส่วนของ Facebook ขึ้นอยู่ในลักษณะนี้ให้เพื่อนๆนะครับกดเลื่อนหน้าจอลงมาเลยเสร็จแล้วนะครับให้กดไปที่ฉบับร่างของคุณได้รับการบันทึกแล้วกดเข้าไปตรงนี้เลยครับ อ่าจากนั้นนะครับเราก็จะเจอโพสต์ฉบับร่างเก่าๆของ Facebook เรานะครับโพสต์ฉบับร่างนี้นะครับจะแสดงผลให้เรานะครับกลับมาใช้งานสามวันหลังจากครบสามวันแล้วนะครับโพสต์ฉบับร่างก็จะถูกลบไปจากหน้านี้นะครับเพื่อนๆนะครับสามารถกดเข้าไปเพื่อดูโพสต์ฉบับร่างของเพื่อนๆได้เลยนะครับอาจจะตัวอย่างเป็นโพสต์นี้ละกันเนาะกดเข้าไปเลย จากนั้นก็จะมีโพสต์ฉบับร่างขึ้นแสดงผลแบบนี้นะครับเพื่อนๆสามารถแก้ข้อความหรือว่าจะเพิ่มรูปภาพวิดีโอหรือว่าจะสร้างโพสต์ในรูปแบบของเพื่อนๆได้เลยนะครับเมื่อสร้างโพสต์เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถกลับมาโพสต์โดยการกดไปที่ปุ่มโพสต์ตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคครับและอีกจุดหนึ่งนะครับที่โพสต์ฉบับร่างจะอยู่ก็ให้เพื่อนๆนะครับลองกดไปที่การแจ้งเตือนตรงนี้เนาะกดไปเลย จากนั้นนะครับให้หาการแจ้งเตือนที่เขียนว่าคุณมีฉบับร่างที่บันทึกไว้ในรูปแบบนี้เนาะถ้าหาการแจ้งเตือนแบบนี้เจอแล้วนะครับก็ลองกดเข้าไปเลย โอเคจากนั้นมันก็จะไปหน้าเดียวกันนะครับคือหน้าโพสต์ฉบับร่างในลักษณะนี้เพื่อนๆนะครับก็สามารถดูและแก้ไขโพสต์ฉบับร่างของเพื่อนๆได้เลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้เลยสำหรับวิธีการดูโพสต์ฉบับร่างใน Facebook นะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ